สามแนวคิดติดสปีดความสำเร็จบนโลกออนไลน์ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ทำออนไลน์อยู่นะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าหากว่าคุณต้องการความสำเร็จแบบรวดเร็วนะคะ จอยมี สาม แนวคิดมาฝากดีๆนะคะ ที่จะทำให้คุณค่ะ ติดปีกความสำเร็จได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แนวคิดแรกนะคะ นั่นก็คือให้คุณนะคะ เก่งในแบบของตัวเองค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเก่งในแบบของคนอื่น ไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครค่ะ ทุกคนนะคะล้วนมีความเก่งในแบบของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ นั่นก็คือคุณจะต้องยอมรับในความต้องการของตัวเอง ยอมรับว่าคุณอยากเป็นใคร ยอมรับว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปตัดสิน ไม่ต้องไปสนใจคำตัดสินของคนอื่น เพราะวันนี้ค่ะ ชีวิตคุณเป็นของคุณ หลายๆคนนะคะ มักจะเอาชีวิตตัวเองไปฝากไว้บนความคิดของคนอื่น คอยฟังว่าใครจะคิดกับคุณยังไง ใครจะมองคุณแบบไหน แต่วันนี้ถ้าหากคุณต้องการประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วค่ะ คุณก็เพียงแค่ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น ยอมรับในสิ่งที่คุณต้องการ และเข้าใจไว้ว่าชีวิตคุณเป็นของคุณ ไม่ได้เป็นหรือขึ้นอยู่กับปากความคิดของคนอื่นค่ะ ต่อไปข้อที่สามนั่นก็คือ คุณจำเป็นจะต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองค่ะ วันนี้หลายๆอย่างหรือหลายๆคนค่ะ เริ่มต้นมามันมีมันเป็นเรื่องใหม่เนอะที่เราเข้ามาในออนไลน์ค่ะ เพราะฉะนั้นอาจยังมีหลายเรื่องหลายราวที่เรายังทำไม่เป็น อัดวิดีโอไม่เป็น พูดไม่เป็น ตัดคลิปไม่เป็น ทำรูปไม่เป็น ทำอะไรไม่เป็นเลย แต่ถ้าคุณเชื่อค่ะว่าคุณสามารถที่จะเรียนรู้ได้ ทุกทักษะบนโลกใบนี้ ถ้าคุณตั้งใจจะฝึกฝน คุณทำได้ทุกอย่าง เชื่อเถอะค่ะว่าคุณเป็นได้มากกว่าที่คุณคิด อย่าเชื่อในสิ่งที่คุณคิดกับตัวเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดหัวใจให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ